สามวิธีอ้อนแฟนไม่ให้ไปเที่ยว หนึ่งครับ ใช้น้ำเสียงอ้อน ไม้ตายเวลาจะขออะไรจากแฟนก็ต้องอ้อนไว้ก่อนนี่แหละครับดีกว่าไปสั่งเขาว่าวันนี้ห้ามไปไหนทั้งนั้น นะครับ สองครับ คุยกันด้วยเหตุผล บอกเขาด้วยเหตุผลของเราว่าทำไมไม่อยากให้เขาไปเที่ยวกลางคืนมันไม่ดี มันไม่ได้ประโยชน์อะไร พูดด้วยเหตุผลเขาจะได้เปิดใจรับฟัง นะครับข้อสามครับ ห้ามไม่ได้ก็ไปด้วยเลย ทำทุกอย่างแล้วเขาก็จะไปเที่ยวอยู่ดี เราก็ไปด้วยซะเลย จะได้ไม่ต้องมาทะเลาะกันให้เสียเวลา คุณ เห็นด้วยไหมครับ